สวัสดีครับ ส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับ รับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับตัวนี้รอก Shimano นะครับ เป็นรอกไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้เป็น Force Master เบอร์ สามพัน เอ็กซ์ พี นะครับ สภาพก่อนล้างนะครับ มีจระบีเสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็มีเฟืองสึกหรอบ้างนะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ก็ยัง มีสึกหรอบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็มีลูกปืนเป็นสนิมนะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ โดยสภาพรวมก็ยังใช้งานได้ปกติดีอยู่นะครับ เดี๋ยวว่ากันมีจุดนะครับ จุดแรกตัวแขนมือหมุน ลูกปืนประคองหนอบหมุนเลื่อนปกติดีนะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อย ใส่จาระบีให้เรียบร้อยนะครับ จุดต่อมาตัวเสาแกนมือหมุนนะครับ ปรับเบรกได้ปกติดีนะครับ จุดขยับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวผ้าเบรกเป็นเบรกคาร์บอนนะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ตัวผ้าเบรกมีค่อนข้างหลายแผ่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวผ้าเบรกให้ดูนะครับ ใส่จระบี Smooth Drag ให้เรียบร้อยนะครับ เบรกไหลเนียนดีนะครับ เบรกค่อนข้างหนักมากนะครับรุ่นนี้นะครับ ส่วนระบบการตีกลับนะครับ ลูกปืน one way anti reverse นะครับ มาที่แรกมีสนิมตะกันเกาะที่ตัวลูกปืนนะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อย ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกติดีแล้วนะสำหรับลูกปืนการตีกลับนะครับ ส่วนตัวระบบ ตัวนี้มี สอง ระบบนะ เป็นระบบหัวนกกระจอกช่วย safety ระบบการตีกลับอีกหนึ่งชั้นนะครับ ส่วนตัวเตะ free spool นะครับ ทำงานได้ปกติดีนะครับ เป็นระบบสปริงนะครับ จุดขยับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ จุดต่อมาระบบเฟืองขับ manual นะครับ มาทีแรกจาระบีเสื่อมสภาพเป็นสีดำเลยนะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ตัวเฟืองมีสึกหรอบ้างนะครับ ตัวเฟืองมีเป็นตะกันเกาะเข้าไปกินที่เฟืองค่อนข้างลึกเหมือนกันนะครับ แต่โดยรวมอยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีนะครับ ตัวนี้ผลิตภัณฑ์ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับแต่เฟืองเกียร์นะครับ ส่วนจุดต่อมาระบบตัวมอเตอร์นะครับ มาทีแรกจาระบีเสื่อมสภาพ แล้วก็ตัวจาระบีไหลเข้าไปที่ตัวมอเตอร์เลยนะครับ ตัวมอเตอร์อยู่สภาพใช้งานได้ปกติดีอยู่นะครับ อาจจะมีสึกหรอบ้างนะครับสำหรับตัว เฟืองขับตัวจากมอเตอร์นะครับ ส่วนเฟืองระบบ ทดกำลังจากตัวระบบมอเตอร์นะครับ เป็นเฟืองระบบสุริยะนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ มาที่แรกจาระบีเสื่อมสภาพเช่นกันนะ เป็นสีดำเลยนะครับ เป็นกะปิเลยนะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อยนะ ตัวเฟืองก็มี มีการให้ตัวได้บ้างนะครับ สึกหรอตามอายุการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมยังใช้งานได้ปกติดีอยู่นะครับ ส่วนมอเตอร์นะครับ แรงดีอยู่นะครับเนี่ย มีแรงโหลดนะครับ ตัดเลยครับ ส่วนตัวหน้าจอตัวเลขบอกระยะสายนะครับ ขึ้นปกติดีนะครับ สมบูรณ์อยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีนะครับเวลาปล่อยสายนะครับ จุดต่อมาระบบการทำงานของชุดเฟือง ตัวเกียร์สายเฟืองตัวนอนเขาไฟอยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีนะครับ มีลูกปืนมาทีแรกนะครับตัวลูกปืนประคองเฟืองตัวหนอนนะครับ มาทีแรกตายสนิทนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยตัวลูกปืนยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แต่อาจจะมีสึกหรอบ้างนะครับ แต่ ยังไม่เปลี่ยนให้เสียดายลูกปืน ลูกปืนยังหมุนได้ปกติดีอยู่นะครับ อาจจะมีสักๆหน่อยนะครับ เสียดายลูกปืนแท้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวตัวจุบยางนะครับมีอาการเริ่มเหนียวนะครับ ตัวลูกยางปิดจุกไฟฟ้านะครับ เรียบร้อยดีครับ ส่งงานครับ